สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ เรามา หาร้านเด็ด
อืม
ตามหาร้านเด็ดมาถึงแล้วครับ ร้านอาหารคุณน้อยดอนมะกอกนะ ร้านดัง
โทรติดต่อมาได้เลย
นี่ไงนี่เบอร์
อืม
นะเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
ปานั่งทางนี้ไหม
ได้ นะ
อะไรเอ่ย
เดี๋ยวเรามาถึงก็เราสั่งอาหารเลย
อ่ะอยากกินอะไรมั่ง
นี่กะเพรานรก
อ่า
กะเพรานรกไก่บ้านนะ
กะเพรา
นรกไก่บ้าน
นรก ไก่บ้าน
ผัดเผ็ดเนื้อใบยี่หร่า
ผัดเดี๋ยวนะผัดเผ็ดเนื้อใบยี่หร่า ผัดเผ็ด
เจ๊นายเอาอะไร
เนื้อ
เนื้อด้วยกัน นี่นะครับบริเวณร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้ว รอ ก็ เยอะเหมือนกันนะมีคนเข้ามา ทาน อาหารที่ร้านเนี่ยเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวรอนะครับรอนะครับ คือ เนี่ยดูบรรยากาศร้านก็ เหมือนทั่วๆไปนะ ร่มรื่นดี คนเยอะด้วยนะ
ฝั่งนู้นน่ะเยอะ
มันมีทั้งนู้นก็มี ไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้นะ
เขารองรับเยอะ เนี่ยจะเป็นเช้าเช้าไง
ตรงนี้คือน่าจะเป็นที่เก่า ดั้งเดิม
เพราะว่าใกล้ครัว
ส่วนนู้นจะเป็นต่อขยายไง
เขามีคาเฟ่ด้วยนะ
มีทั้งกาแฟมีหมด
ข้างหลัง ข้าวมาแล้ว
น้ำปลาเดือด ขั้นแรกเราชิมพริกน้ำปลาก่อน
นี่เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเราทำนั่นแหละ
สูตรแซ่บ
เปรี้ยวๆใส่กระเทียม ก็ได้
นี่ใช่ไหม
นี่อะไรนะ ไก่บ้าน ผัดนรกอ่ะ
อืม ซีดไหม
ก็เผ็ดจริง พริกกะเหรี่ยง 1,000% อันนี้คือ
ผัดไก่บ้าน กะเพรานรกใช่ไหม
ผัดเผ็ดนรกไก่บ้าน นะ ส่วนอันนี้เป็น
ต้มจืด
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
อันนี้แก้เผ็ดแก้เผ็ด
อันนี้ไก่เลยนะ
ไก่ทอดสูตรลับเขาบอก
สูตรลับใช่ไหม อันนี้เป็นผัดเนื้อใบยี่หร่า อาหารมาครบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไก่โปรดจังเลย
มียำปูม้าใช่ไหม มาครบแล้วนะ
ใช่ใช่
ครบแล้ว5 อย่าง เราก็ทานกันเลย
อ่ะ
ทานกันเลยทานกันเลย
ทีละอย่างทีละอย่าง
เนี่ย โอ้ยพริกเยอะ
ก็กะเพรานรกมา
กะเพรานรกอ่ะ
เป็นไก่บ้าน
เผ็ดเลย
เป็นไงมั่ง
เผ็ดเลยอ่ะ
อ่าฮะ นี่นี่นี่เนื้อ ถึงไหม
เผ็ดนั่นน่ะ แกงเนื้อใบยี่หร่า
อ่า โอ้
เอาอย่างนี้
<laughs> ชอบคนชอบเนื้อเนาะ
หอมอยู่
ชอบใช่ไหม
กินน้ำปลา
อ๋อ <laughs> นึกว่าหอมใบยี่หร่าเฮ้ยแต่ใบยี่
ไม่หอมเนี่ยหอม
หร่าก็หอม อันนี้เผ็ดไหม
เหมือนกันเลย
อ่า
อันนี้เผ็ดมาก
รสร้อนแรง อ่ะนี่กินไก่ทอดสูตรลับก่อน กิน
เอาเนี่ย
กินแก้เผ็ดไง
ก็ได้ เอาเลย
<laughs> เผ็ดเพดานพังแล้ว
เดี๋ยวเราต้องตักเนื้อก่อน
อะไรอ๋อเดี๋ยวมันร้อนน่ะเหรอ ต้มจืด บอกให้กินไก่ทอดสูตรลับก่อน <laughs> มันจะได้ไม่เผ็ด
น้ำจิ้มคนเด็ดเลย
อันนี้น้ำจิ้มหวาน ป๋าก็กินไก่ทอดเพียวๆอ่ะอยากจะใส่น้ำปลาพริก น้ำปลาพริกเผ็ดอยู่หน่อยๆนะ
จะเหมือนแบบ ไก่หาดใหญ่อะ
อืมซึ่งป๋าชอบ
ไก่ทอดหาดใหญ่
นี่นี่นี่ เอานี่ไหม กรรเชียงเนาะ
นี่แหละได้ได้ได้ ขออนุญาตใช้มือ ปูไปเยอะ กินเลย นี่ไฮไลท์เลย
ใช่ไหม
ไฮไลท์เลย น้ำปลาพริกหน่อย อร่อยไหม อร่อยป่ะ
อืม
สักพักนึงอะเผ็ดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นคั่วเนื้อ เนี่ย เขาเคยไปแข่งกับเชฟเอียนด้วยไง
เหรอ
นั่นไงพ่อ
ต้อง ลดความเผ็ดลง คือเขาจะมี ลอดช่องน้ำตาลข้น นะเขาบอกใส่ท็อปปิ้งได้ทุกอย่าง เป็นไงบ้าง อร่อยเผ็ดอ่ะ ป๋าต้องหยุดเลยอ่ะ โอเคว่าไง
ดู
เผ็ดมาก โอเคนะแต่อร่อยนะ นี่เป็นลอดช่อง น้ำตาลข้น นะ ก็จะเป็นน้ำตาลเมืองเพชรนี่แหละ นะเป็นสี ลอดช่องอยู่ข้างล่างแล้วน้ำตาลอยู่ข้างบน นะ
ไม่หวานมาก มัน
ลอดช่องน้ำตาลข้น เขาเรียกของดีเมืองเพชรเลยนะ อิ่มแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe ให้ป๋าพาชิมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ